ท่านนั่งยองๆสูบยาต่ออีก 2-3 เฮือกก็พ่นควันยาไปที่ก้นบุหรี่ก็บ้วนน้ำลายดับไฟยาสูบมวนนั้น ก่อนที่จะปาก้นบุหรี่ไปยังกองกระดาษตรงมุมห้องใกล้ๆกับเจ้าของคำพูดประชดประชัน ก็ทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมามอง หลวงพ่อคูณก็พูดบอกว่าเอาไปจุดไฟให้ติด รับรู้ว่าหลวงพ่อคูณท่านพูดกับตัว ประกอบกับไม่ชอบใจในอากัปกิริยาที่ไม่เหมือนพระสงฆ์องค์เณรทั่วไปก็ทำให้นึกอยากจะลองดีกับหลวงพ่อคูณดูว่าจะขลังจริงเก่งจริงอย่างที่เจ้าของบ้านเขาเคยคุยให้ฟังด้วยความศรัทธาหรือเปล่า ก็หยิบไฟแช็กราคาแพงออกมาจากกระเป๋าก็ลงมือจุดไฟใส่กระดาษกองที่หลวงพ่อคูณท่านปาก้นยาสูบทิ้งใส่นะอย่างไม่ลังเล ปรากฏว่าพยายามแล้วพยายามเล่าไปหลายครั้งหลายหน ก็ไม่สามารถจะเอาไฟจุดกระดาษกองนั้นให้ติดได้ในที่สุดอ่อนใจยอมแพ้ละทิฏฐิถือดีคลานเข้าไปกราบขอขมาหลวงพ่อคูณแทบ